สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์การจองซื้อหุ้น RATCH นะคะ วิธีการทำนะคะง่ายๆเลย เราก็เข้าไปที่หน้าบัวหลวงนะคะ ครั้งนี้เป็นการจองซื้อ RATCH ผ่านระบบหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เราก็เลยต้องเข้าไปที่หน้าจอของบัวหลวงนะคะ เสร็จแล้วที่หน้าจอบัวหลวงนะคะ ก็จะเห็นเขาเรียกว่าแบนเนอร์นะคะ แบนเนอร์เนี่ยที่เขียนบอกเลยค่ะ ลองเลื่อนมานะคะอันที่3ค่ะ จะเจอว่าตรวจสอบสิทธิ์และจองซื้อหุ้นสามัญที่ออกใหม่ RATCH กรุ๊ปนะคะ อันนี้ก็คือการจองซื้อผ่านระบบออนไลน์คลิกที่นี่นะคะ หรือถ้าใครหาไม่เจอนะคะ รู้สึกว่ามันจะอยู่ด้านซ้ายเลื่อนลงมาด้านซ้ายของเมนูอะค่ะ ที่หน้าจอหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเขียนว่าการจองซื้อหุ้นสามัญ RATCH ผ่าน ERO นะคะ ก็คลิกได้เลย เสร็จแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาด้านนี้ อันนี้เราก็เลือกเป็นประเทศไทย แล้วก็กดไป เสร็จแล้วเขาก็จะให้อ่านทำความเข้าใจนะคะ เสร็จแล้วเรากดตกลงไป กรอกเลขประจำตัวประชาชนหรือเลขหนังสือเดินทางนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดค้นหาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาเด้งที่หน้าการจองซื้อหุ้นสามัญที่ออกมาผ่านระบบ ERO ก็คือตัวนี้เราต้องได้รับหนังสือที่รับรองก่อนนะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ในการซื้อหุ้นตัวนี้นะคะ ซึ่งหนังสือเนี่ยก็จะส่งมาที่เป็นจดหมายนะคะ เป็นเล่มๆใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งในตัวนั้นนะคะก็จะมีเลขทะเบียนผู้ถือหุ้น ให้เราเช็คว่ามีสิทธิ์จองซื้อหุ้นใหม่ได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ถ้าเรามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยทางระบบนะคะก็จะดึงข้อมูลให้เราเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็มีข้อมูลอยู่แล้วเราก็แค่เช็คว่าเลขทะเบียนผู้ถือหุ้นตรงไหม ชื่อนามสกุลตรงไหมจำนวนหุ้นที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยตรงไหมกับเอกสารที่เราได้รับมาจริงๆนะคะ เสร็จแล้วมาดูที่สถานะการจองนะคะ สถานะการจองเนี่ยตอนนี้ขึ้นว่ายังไม่ยืนยันนะคะ ยังไม่ยืนยันแสดงว่าเรายังไม่ได้ทำการจอง แล้วก็กดดำเนินการถัดไป อันนี้ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นสามัญที่ออกใหม่นะคะ อันนี้เขาเขียนชัดเจนว่าตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 6 2565 นะคะ 8:30 ถึง 10 เดือน 6 2565 นะคะ 4 โมงเย็นนะคะ อันนี้เราก็ต้องซื้อในเวลาที่เขากำหนดนะคะ ไม่งั้นเราจะจองไม่ทันนะคะ กดถัดไปได้เลยค่ะ พอกดถัดไปนะคะ มันก็จะเด้งมาที่หน้ายืนยันรายการนะคะ หลักๆจะมี 3 ส่วน ส่วนแรกการกรอกข้อมูลก่อนนะคะ ก็ข้อมูลก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะคะ เราก็แค่ทำการเช็คอีกครั้งนะคะ ว่าข้อมูลทั้งหมดเราตรงไหม สิ่งที่เราต้องกรอกเพิ่มก็คือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผู้ถือหุ้นค่ะ ซึ่งวิธีการชำระเงินเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะคะ เราได้รับเอกสารเนี่ยเราก็ดูเอกสารเป็นหลักก็ได้ค่ะ จ่ายผ่านแบงก์อะไรได้บ้างนะคะ โดยการที่เราสแกน QR code ตรงนี้ไป Reference 1 นะคะ ก็จะเป็นเลขทะเบียนผู้ถือหุ้น แล้วก็ reference number ที่2เนี่ยก็จะเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวของเรานะคะเราก็เลือกขั้นตอนการชำระเงินได้เลยค่ะ พอเราเลือกเป็น bill payment นะคะ จะให้แนบหลักฐานในการชำระเงินนะคะ ซึ่งเราสามารถอัปโหลดได้เป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะคะ Document ได้ PDF ได้นะ ขนาดต้องไม่เกิน 1 MB นะคะ ระบุวันชำระเงินให้ชัดเจนนะคะ หลังจากที่เราซื้อหุ้นไปแล้วเนี่ย เขาจะจัดสรรหุ้นที่บัญชีไหนของเรานะคะ ถ้าเรามีบัญชีของหลักทรัพย์อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถบอกว่าฝากหุ้นที่ได้รับการจัดสรรไว้ที่หมายเลขสมาชิกได้เลย เอกสารที่เราได้รับมาจะมีระบุอยู่ว่าหมายเลขสมาชิกของหลักทรัพย์นั้นๆนะคะ เป็น number อะไรนะคะ แล้วก็ระบุเลขบัญชีซื้อขายนะคะ ถ้าอยากทำอันอื่นนะคะ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมจากเอกสารที่เขาส่งมาให้ดูนะคะ กรณีที่เราไม่ได้รับการจัดสรรไอ้หุ้นที่เราจองซื้อไปนะคะ เขาจะทำการโอนเงินคืนให้เรา เราก็แค่ติ๊กว่าเราจะฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร หรือนำจ่ายเช็คนะคะ ให้ติ๊กถูกที่หน้าข้าพเจ้ารับรองเป็นผู้ถือหุ้นเดิม และได้รับการจัดสรรหุ้นออกใหม่นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย หลังจากเราทำรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าตรวจสอบและยืนยันรายการนะคะ แล้วก็เช็คอีกทีนึงค่ะว่าข้อมูลที่กรอกทั้งหมดเนี่ยค่ะตรงไหมนะคะ เมื่อเราเช็คตามที่เราทำรายการไปแล้วเนี่ยกดยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากกดยืนยันเสร็จนะคะ ก็จะขึ้น pop-up มาบอกว่า หลังจากผู้จองซื้อหุ้นคลิกยืนยันการจองแล้วท่านจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลหรือยกเลิกการจองซื้อได้ทุกกรณีนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะให้กลับไปเช็คให้แน่ใจก่อนที่จะกดยืนยันนะคะ กรณีนี้คือเช็คมาหมดแล้วนะคะ ก็คือกดยืนยันได้เลย เสร็จแล้วก็จะไปที่หน้าผลลัพธ์ค่ะ ขึ้นว่าท่านได้ทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ปิดหน้าจอตัวนี้ได้เลยปึ๊บพอเราทำรายการเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะเด้งมาที่หน้าการจองซื้อหุ้นหน้าเดิมนะคะ สถานะการจองเราจะเปลี่ยนเป็นยืนยันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ หุ้นนะคะจะถูกจัดสรรเข้าพอร์ตนะคะ หลังจากที่เราทำการจองซื้อแล้วเนี่ย เราสามารถเช็คตรวจสอบจำนวนหุ้นที่ได้รับการจัดสรรได้นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงนะคะ ของวันที่ 17 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ทางบริษัทเนี่ยค่ะเขาก็จะส่งมอบหุ้นให้กับผู้จองซื้อนะคะ ภายในระยะเวลา 10 วันทำการนะคะ นับจากวันที่สิ้นสุดระยะเวลาการจองซื้อนะคะ ก็การจองซื้อหุ้นRATCHก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ